ถ้าผมต้องทำคลิปที่พูดถึงเกมในตำนานสักเกม Portal ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นครับ Portal เป็นเกมในตำนานที่เกิดขึ้นหลังปี 2000 มันเป็นเกมแนว Puzzle FPS เกมเดินหน้ายิงที่ไม่ต้องยิงจากค่ายวาวในสมัยนั้นมันเป็นเกม FPS ที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครและน่าจดจำเรื่องราวของเกมคือตัวเอกตื่นขึ้นมาในสถาบันวิจัย และต้องหนีออกไปให้ได้ด้วยการแก้ปริศนาต่างๆ เกมนี้มีด้วยกัน 2 ภาค มันเป็นเกมที่สื่อหลายสำนักต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่านี่แหละ คือเกมที่ในชีวิตเกมเมอร์ควรหามาเล่นสักครั้ง เวอร์ไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเป็นเกมที่สุดยอดจริงๆครับ สนุกครบเครื่องและไม่ยาวจนเกินไป มีความท้าทายและลุ้นอยู่ในตัว และสิ่งที่ทำให้เกมมาถึงจุดนี้ เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันคือเจ้า GlaDos ปัญญาประดิษฐ์ที่ดูแลศูนย์วิจัย และมีนิสัยสุดยียวน มันจะอยู่กับเราไปทั้งเกม อยู่แบบไม่ให้เราเหงากันเลยทีเดียว ทั้งชี้แนะการเล่น แนะนำเส้นทาง พาดำเนินเนื้อเรื่อง ปากเสียไปวนๆแถมยังเป็นตัวร้ายให้เราด้วย แค่นั้นยังไม่พอ ยังกลับมาเป็นเพื่อนรักของเราอีก คือเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ แถมเจ้าตัวเนี่ยยังถูกจัดว่าเป็นตัวร้ายที่มีเอกลักษณ์และมีเสน่ห์ เป็นหนึ่งในตัวร้ายที่ถูกพูดถึงมากที่สุด อีกตัวในโลกวิดีโอเกม แต่เชื่อไหมครับว่าตัวร้ายที่สุดยอดอย่างเจ้า GlaDos เนี่ย มันเกือบไม่ได้เกิดมาแล้ว เพราะตอนแรกที่ทีมงานพัฒนาเกมนี้ขึ้นมา เขาไม่ได้ใส่มันเข้ามาด้วยครับ คือต้องบอกว่าจุดกำเนิดของบอสสุดเทพตัวนี้เนี่ย มันง่ายสุดๆไปเลย เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ คือมีช่วงหนึ่ง ช่วงที่วาวกำลังพัฒนาเกมนี้ Portal ภาคแรก ตอนนั้นไม่มี GlaDos อยู่ในเกมครับ มันเป็นเกม Puzzle FPS ที่เขากะจะขายไอเดียล้วนๆ เป็นเกมที่ให้ผู้เล่นลุยด่านแก้ปริศนาไปเรื่อยๆ และเพราะมันเป็นเกมที่สนุกและ gameplay มันดีเขาออกแบบมาดี ในขั้นตอนการทดสอบ Playtest เหล่าผู้เล่นที่ได้ทดสอบเกม สนุกกับมันมากๆ คนที่ได้ลองก็ให้คำวิจารณ์ในแง่บวกทุกคน แต่ก็มีหลายคนนะครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือเกมทั้งเกมแล้ว ทีมงานผู้ทดสอบเล่นเนี่ย เขาให้ feedback กับทีมพัฒนาไปว่าที่ให้ลองเล่นเนี่ยมันก็สนุกดีนะ เป็นช่วงสอนเล่นที่สนุกมากๆ แล้วจะได้เล่นเกมเต็มเมื่อไหร่ พอได้ยินอย่างนั้น ทีม dev ถึงกับช็อกบอก เฮ้ย นี่แหละเกมทั้งเกมนะพวก คือมีคนที่ได้ลองเล่นหลายคนมาแนวๆนี้ครับ ประมาณว่านี่คือเกมเต็มจริง ๆ แล้วเหรอ คือในความรู้สึกคนเล่นเนี่ย ตัวเกมมันยังทำให้อินไม่พอครับ คือมันดูไกลตัว ไม่มีเรื่องราว ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีศัตรูหรือคู่แข่ง แบบว่าเปิดเกมมาผู้เล่นได้เปิด แล้วก็แก้ปริศนาไปเรื่อยๆ จนจบ ไม่ได้รู้สึกถึงความกดดัน ไม่ได้เอาตัวเองไปสวมกับตัวละคร คือไม่ใช่ว่ามันไม่สนุก มันสนุกแต่มันไม่ได้ทำให้อินและไม่ได้มีจุดพีคอะไร ไม่มีอะไรน่าจดจำในฐานะเกมเลย feel มันเหมือนส่วนเสริมของเกมอื่นๆ เหมือน DLC หรือช่วง tutorial ของเกม เหมือนที่ทีม Playtest เขาว่ามา พอได้ยินแบบนั้น ทีมงานก็เลยไปทำการบ้านมาใหม่ครับ โดยพวกเขาคิดว่ามันต้องมีตัวร้าย และมีเรื่องราว และต้องรู้สึกเหมือนโดนกดดันอยู่ทำให้เรื่องราวที่เพิ่มมา เป็นการหลบหนีออกจากสถาบันวิจัย เพิ่ม puzzle ที่ไม่ได้อยู่ในห้องทดลอง และเพิ่มตัวร้ายในตำนานอย่าง GlaDos และนั่นแหละครับทำให้เกมนี้กลายเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ จริงๆ ก็ประมาณนี้แหละครับกับเรื่องราวของ GlaDos บอสที่เกิดมาเพื่อทำให้เกมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แต่ก็น่าคิดนะครับ ว่าถ้าเกิดทีมงานไม่ได้ฟังเสียงของ Playtester ไม่ได้ฟังเสียงของผู้ทดสอบการเล่น เจ้าบอสตัวนี้ก็คงไม่ได้เกิดมา เกมนี้คงไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็นกัน เอาเป็นว่าใครเคยเล่น Portal เนี่ย เล่นแล้วรู้สึกยังไงลองคุยกันได้ครับ จริง ๆ มันก็ทำให้ผมคิดนะว่าเกมหนึ่งเนี่ย กว่าจะกลายเป็นสุดยอดเกมที่มีคนรู้จักและเข้าถึงง่าย มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง มี gameplay ที่ดีมันพอแล้วหรือเปล่า หรือว่ามันต้องมีเนื้อเรื่องที่ดีด้วย มีตัวละครที่มีเสน่ห์ มีองค์ประกอบอะไรหลาย ๆ อย่าง อะไรกันแน่ที่มันเป็นจุดทำให้เกมประสบความสำเร็จ บางเกมแม่งมีทุกอย่างแล้ว แต่มันก็ยังไม่ดัง มันเป็นเพราะอะไร คิดเห็นยังไงลองคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ และถ้าเกิดอยากให้ช่องนี้อยู่ต่อไปได้นานๆ สนับสนุนเราได้ผ่านระบบ Membership ครับ ที่ปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe ได้เลย จะมีหน้าจอขอบคุณขึ้นให้ครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยทำไม่ทันจริงๆ เอาเป็นว่าวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ